โอเคเราฉีดตรงด่างๆก่อนนะ เอา จุดนี้ก่อน นะครับ ก็เขาบอกว่าใช้แปรงนี้ขัดนะครับนี่แปรงนี้ขัด มัน สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้เช่นเคยครับผมมีสินค้ามารีวิวเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ครับเป็นสินค้าที่เขาบอกว่าเป็น ตัวขจัดคราบเบาะนะครับเบาะผ้าหรือว่าโซฟาผ้านะครับทีนี้เบาะผมรถยนต์ผมนะครับมันเป็นเบาะผ้าทีนี้ลูกสาวนะครับ ทำขนมทำนมอะไรนะครับเป็นรอยนะครับเป็นรอยคราบมีคราบนะครับเนี่ยผมก็เลยลองสั่งมาดูครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเหมือนที่เขารีวิวหรือเปล่านะครับเพิ่งได้มานะครับเป็นสเปรย์โฟมขจัดคราบนะครับสำหรับเบาะผ้าหรือว่าโซฟาผ้านะครับ ผมจะลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์มาดูครับว่ามันเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวผมเพิ่งได้ของมาเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ คือลูกสาวครับ ลูกสาวเวลาขึ้นรถนะครับกินขนมกินอะไรหกใส่มันเป็นเบาะผ้านะครับของผมมันเป็นเบาะผ้าแล้วทีนี้มันก็จะเป็นคราบขาวๆนะครับ เวลาเอาน้ำเช็ดน้ำอะไรมันไม่ออกนะครับนี่เขาก็เลยบอกว่าลองสเปรย์ตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ ดูในรีวิวมานะครับว่ามันก็ใช้ดีนะครับแต่ว่า เรามาลองใช้มันจะโอเคหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าเบาะ หรือว่าโซฟานะครับได้หมดนะเขาบอกนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาด้วยกันกับผมอยู่ลองดู ของผมนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า กระป๋องละไม่แพงครับ35 บาทนะครับกระป๋องนี้35 บาทนะครับ นี่กระป๋องนี้35 บาทนี่ครับ Foam Cleaner นะครับ Foam Cleaner นะครับ ขนาด650 ml นะครับ ซึ่งตัวฝาเขาก็จะมีตัวแปรงนะครับตัวแปรงนะครับเป็นแปรง ไว้สำหรับขัดเบาะนะครับมีแปรงด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์นะครับเป็นสเปรย์โฟม ซึ่ง detail ของเขาเขาก็จะบอกว่าใช้กับรถยนต์ได้นะครับจะเป็นรองเท้าทำความสะอาดรองเท้าก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวก โซฟาที่เป็นผ้าก็ได้นะครับ ที่เขาบอกนะ ส่วนมากก็จะเป็น ภาษา จีนนะครับก็น่าจะเป็นของนำเข้านะครับขนาด 650 ml กับราคา35 บาทผมว่าโอเคนะครับโอเคอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันจะได้ผลจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าฉีดนะครับฉีดให้ทั่วบริเวณเบาะนะครับบริเวณเบาะที่เป็นคราบนะครับของผมก็มันเป็นคราบเยอะครับเพราะว่ามันเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแล้วทีนี้ ลูกสาวตอนนั้นก็ยังเล็กอยู่ครับไหนจะอ้วกเมารถไหนจะกินนมกินขนมนะครับมันจะเป็นคราบวงขาวๆนะครับเอาผ้าเช็ดแล้วก็มันก็ไม่หายนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะตอบโจทย์หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับกับ Foam Cleaner นะครับโอเคดูกันเลย โอเคครับมาดูเลยครับ ว่าเบาะมันจะเป็นไงครับสภาพเบาะรถผมนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมมันก็จะเป็นคราบนะครับคราบขาวๆอย่างเงี้ยครับมันเป็นคราบแบบ ลูกสาวกินขนมอะไรอย่างเงี้ยครับกินขนมแล้วมันเนี่ยเห็นไหม คราบขาวๆก็คือเรา เอาผ้า ซับน้ำเช็ดแล้วมันไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองดูนะครับว่ามันจะนี่เห็นไหมมันจะเป็นขาวๆนะครับเป็นขาวๆด่างๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองเทสดูก่อนว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองเทสตรงที่มันเป็นด่างๆให้ก่อน ว่ามันจะเป็นยังไงเขาบอกว่าให้ฉีดแล้วก็ใช้แปรงที่อยู่ฝานะครับก็ขัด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 นะครับว่า มันจะโอเคเห็นไหม ด่างเห็นได้ชัดเลยโอเคงั้นผมจะเอาจุดนี้ก่อนเราจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันจะโอเคไหม โอเคมาดูกันเลยครับ โอเคเราฉีดตรงด่างๆก่อนนะ เอา จุดนี้ก่อน นะครับ ก็เขาบอกว่าใช้แปรงนี้ขัดนะครับนี่แปรงนี้ขัด มันก็จะแห้งเองนะครับมันจะแห้งเอง มันเป็น กลิ่นคล้ายๆเปลือกส้มนะครับกลิ่นเลมอนนะครับไม่กลิ่นฉุนหรือว่าไม่ เป็นกลิ่นที่เหม็นนะครับสำหรับภายในรถยนต์นะครับ โอเค โอ้โหแล้วก็มีแปรงมันก็ นะครับ โอเคเลยครับโอเค อยู่ครับนี่เห็นได้ชัดเลย นะครับ จริงๆเราใช้แปรงเราลูบแบบนี้ก็ได้นะครับ นอกจาก ถ้าเกิดมันไม่ สกปรกมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างรถเลยแต่ผมจะล้างรถก่อนแล้วก็ค่อยมา ทำความสะอาด อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับว่า มันจะ กลับมามีคราบขาวหรือเปล่านะครับ เนี่ยเห็นไหมเบาะรถผม มันจะออกขาวๆหม่นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นคราบแป้งบ้างคราบขนมคราบอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวผมจะขัดไว้ประมาณนี้ก่อนเราจะมาดูกันสักพักนึงครับว่า พอมันน้ำยามันอันนี้แล้วมันจะเป็นคราบขาวเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเคมาดูกันครับ โอเคครับนี่ครับหลังจากทิ้งไว้ประมาณสัก3 นาทีนะเมื่อกี้3 นาทีแห้งแล้วครับแห้งแล้วเนี่ยไม่เปียกแล้ว มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบสารระเหยครับเป็นคล้ายแอลกอฮอล์นะครับเนี่ย แบบเห็นได้ชัดเลยความแตกต่างอันนี้คือยังไม่ขัดอันนี้คือขัดนะครับ นี่ มันจะเป็นคล้ายๆแบบสารระเหยครับเป็นคล้ายๆแอลกอฮอล์นะครับเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเปียกเบาะเปียกไม่ใช่นะครับ แต่จริงๆเราเวลาเราฉีดนะครับเราฉีดฉีดฉีดเราไม่ต้องฉีดเยอะเหมือนที่ผมฉีดครั้งแรกก็ได้ก็ฉีดแบบกระจายให้มันเป็นละอองไปแล้วก็ค่อยถูๆนะครับ ออกอยู่ครับ เนี่ย โอ้ดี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 ใช้ได้ใช้ได้ครับ นะครับ โอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับ ลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาคล้ายๆกับของผมนะครับปัญหาคล้ายๆเบาะผ้าสกปรกนะครับหรือว่าโซฟานะครับ เพื่อจะเป็นตอบโจทย์นะครับ Foam Cleaner นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยของผม มันไม่เปียกครับมันไม่เปียกมันเห็นได้ชัดเลยระหว่าง นี่ครับไอ้ตัวนี้ขัดอันนี้ตัวยังไม่ขัดนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ เผื่อใครที่เจอปัญหาเนี่ยครับลองเอามาใช้ดูผมว่าโอเคเลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเคครับใช้ได้เลยตัวนี้ครับสวัสดีครับ